ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะสมาชิกนะก็วันนี้นะก็เป็นวันหวยออกนะสมาชิกนะ วันที่หนึ่ง นะครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะเป็นงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสามทับหกห้านะฮะ ก็วันนี้เป็นวันหวยออกนะครับก็มาส่งท้ายกันนะฮะมา ฟันธงโค้งสุดท้ายกันสักหน่อยนะสมาชิกนะ ก็ธรรมดาธรรมดาผมก็จะไม่ลงนะฮะวันวันหวยออกนะฮะแต่ <coughs> คลิปนี้ นะครับอ่างวดนี้นะครับผมลงสุดน้อยนะฮะก็ ก็เลยมาฟันธงนะฮะวันหวยออกเลยโค้งสุดท้ายนะฮะหลักหน่วยบนตัวเดียว อ่าสมาชิกนะ หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับเป็นสูตรแรก นะครับ ในคลิปนี้แล้วก็จะเป็นสูตร หลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับหลักหน่วยบนอ่าหลักหน่วยบนตัวเดียวกับหลักหน่วยล่างสามตัวนะฮะสมาชิกนะอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะสมาชิกนะ นะครับ สมาชิกก็ดูให้มันจบนะฮะผมก็จะ มีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดทร นักคำนวณด้วยนะครับสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสมาชิกนะ ก็ทุกๆข้อมูลนะครับที่ผมนะครับ ลงให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรทุกสูตรสูตร ล่างสูตรบนนะครับก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะให้สมาชิกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของสมาชิกเองนะ อ่ะมาส่งท้ายด้วยโค้งสุดท้าย นะครับวันหวยออกพอดีนะสูตรหน่วยบนตัวเดียวนะสมาชิกนะ อ่ะมาดูสูตรหน่วยบนตัวเดียวก่อนเอาวันแรกสูตรได้เลขแปดนะสมาชิกนะ สูตรได้เลขแปด นะครับ <coughs> นะครับสูตรได้เลขแปดตัวเดียวนะหลักหน่วยบนก็มาที่หลักหน่วยบนตามสูตรนะสมาชิกนะ นะ ก็ถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะครับสมาชิกถูกงวดที่หนึ่งตามสูตร เอางวดที่สอง <coughs> สูตรได้เลขสองนะฮะ คนออกสองสามสองสามห้าเอางวดนี้นะ เป็นเป็นสูตรหลักหน่วยบนนะฮะสมาชิกนะงวดนี้ก็ขึ้นมาที่หลักร้อยเลยนะสมาชิกนะ เป็นเลขตัวเดียวนะฮะงวดนี้ก็พลาดที่หลักหน่วยตามสูตรนะฮะแต่ก็ยังมานะครับที่หลักร้อยบนนะครับก็ไม่คิดอะไรมากก็ถือว่าถูกนะฮะเลขตัวเดียวนะเอางวดต่อมาสูตรได้เลขแปดนะฮะคนออกศูนย์หกแปดนะฮะอ่ะหลังจากกระโดดขึ้นไปหลักร้อยงวดที่สองก็มานะครับ นะครับที่หลักหน่วย บนตามเคย อ่าสมาชิกนะฮะผม จริงๆสูตรนี้เป็นหลักหน่วยจะเดินยาวกว่านี้อีก นะครับสมาชิกเดี๋ยวผมจะแจกสูตรแล้วลองย้อนขึ้นไป นะครับย้อนขึ้นไปอีกพูดง่ายๆนะสมาชิกนะมันจะมาที่หลักหน่วย ตลอดนะมันก็จะมา หลุดไปหลักร้อยที่แค่งวดที่ได้เลขสองแล้วออกสองสามห้าก็ตามนี้นะสมาชิก ชี้แจงสมาชิกก่อนนะครับ อ่ะ งวดต่อมาสูตรได้เลขเก้าเนาะหนึ่งห้าเก้านะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ สี่ตามสูตรนะครับเก้าก็มาที่หลักหน่วย บน นะครับหลักหน่วยบนไม่ใช่หลักหน่วยล่างนะครับผู้ผิดผู้ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะฮะ อ่ะ งวดต่อมาสูตรได้เลขแปดนะครับผลออกสามศูนย์แปด นะ วันนี้แปดก็มาที่หลักหน่วยบนอีกนะสมาชิกนะ แล้วก็ถูกเป็นงวดที่ นะครับถูกเป็นงวดที่ ถูกเป็นงวดที่หนึ่งสองสามสี่ถูกเป็นงวดที่สี่จากห้างวดนะครับ เอางวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขเจ็ดนะผลออกห้าเก้าเจ็ดฮะอ่ะงวดนี้ก็งวดที่ผ่านมาก็เจ็ดก็มาที่ หลักหน่วยบนตามสูตรนะครับสมาชิกนะ ก็สมาชิกก็แยกแยะวิเคราะห์ ด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะถ้าไม่ชอบก็มองผ่านๆไปได้เลยนะสมาชิกนะ <coughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดนะครับเข้าห้างวด งวดที่สองนี้กระโดดขึ้นไปหลักร้อยนะสมาชิกก็อ่ะมาดู งวดที่ถึงได้เลขตัวไหนอ่ะมาดูวิธีทำกันสมาชิกสมาชิกที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับหลักหน่วยบนตัวเดียวนะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ วิธีทำนำหลักแสน หนึ่งครั้งมาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักพันอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วย นะครับ หลักหน่วยบนก็ไม่ใช่เอาไหมเอาไหมฮะสมาชิกผิดผิด อ่ะนำหลักแสน หนึ่งครั้งมาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลัก อะไรวะเนี่ยงง สมองตื้อเอาไหมฮะสมาชิกขอโทษขออภัยสมาชิก นำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักพันอีกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบ บนอีกสองครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักหน่วยบนอีกสามครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกสองครั้ง นะครับแล้วก็มาบวกหลัก หน่วย นะครับเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี่สามครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วย เลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี่สี่ครั้งนะครับได้เท่าไหร่ ไปบวกเลขแปดคงที่อะ เลขสูตรนี้นะอาจจะบวกกันเยอะนะสมาชิกนะก็ ขีดสามขีดนี่คือบวกสามครั้งนะสี่ขีดก็สี่ครั้งก็ก็ตามตามที่ผมขีดลองย้อน ลองคำนวณดูตามที่ผมขีดนะผมก็กลัวมันกลัวมันพลาดเหมือนกันผมก็ย้อน นะครับผมก็คำนวณหลายรอบแล้วนะก็ลงท้ายวันนี้ลงละลงท้ายด้วยเลขศูนย์ หลักหน่วยบนก็คือเลขศูนย์ฮะงวดนี้นะจะมาหรือเปล่าก็ฝากพิจารณาด้วย นะผมฟันธงในเลขศูนย์นะครับ ชุดสรุปผมก็มีนะฮะสามศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์ นะครับมีนะฮะสี่ศูนย์ นะครับมีเลขศูนย์อ๋อผมวางเลขศูนย์ไว้ที่หลักหน่วย เน้นฟันธงโค้งสุดท้าย ในคลิปนี้หลักหน่วยบนก็คือเลขศูนย์ถูกผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะอ่ะไปเติมเลย <coughs> หลักหน่วยบนตัวเดียวงวดนี้ได้เลขศูนย์สมาชิกนะ อ่ะก็ตามนี้ลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกงวดจันทร์ที่หนึ่งทับสามทับหกห้าสมาชิกนะก็ตามนี้นะครับ อ่ะถ้าชื่นชอบสูตรแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะนะครับรอลุ้นเย็นนี้นะฮะ นะครับเย็นนี้จะมาที่เลขศูนย์หลัก หน่วยบนหรือเปล่านะถูกผิดนะครับผมกราบขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับผมทำตามสูตรนะฮะแล้วก็ผมมั่นใจนะครับในสูตร ที่ที่มีนะครับมิฉะนั้นผมก็ฟันเน้นไปที่เลขศูนย์หลัก หน่วยบน นะครับ สมาชิกแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะสมาชิกนะอ่ะมาดูนะครับ สูตร นะครับ หลักหน่วยล่างตอนนี้หลักหน่วยบนตัวเดียวแล้วก็มาต่อหลักหน่วยล่างสามตัวนะครับ นะครับสมาชิกช่องนี้อาจจะสับสนนะฮะสูตรหลักหน่วยล่างไม่เคยเห็นลงในช่องนี้จริงๆแล้วสูตรหลักหน่วยล่างตัวนี้จะเป็นสูตรเก่า อีกช่องหนึ่งนะอีกช่องหนึ่งของผมโดนปิดสร้างรายได้ยาวเลยนะฮะสมาชิก นะครับ นะครับ ไม่บอกว่าช่องไหนนะฮะแต่ถ้าติดตามช่องของผมทั้งสองสามช่องจะรู้ว่าสูตรนี้ผมลงในช่องไหนช่องนั้น ผมโดนปิดสร้างรายได้เดือนนี้ ก็ยังโดนปิดสร้างรายได้ต่อนะสมาชิกนะมิฉะนั้นผมก็ของดลง ในช่องหนึ่ง นะก็จะมีช่องนี้เป็นตัวหลัก ผมก็นำสูตรหลักหน่วยล่างสามตัวมาลงให้ในช่องนี้นะครับเพื่อสมาชิกจะได้รับชมกันนะฮะ อ่ะ ก็ตามนี้เลยนะไม่พูดมากนะสูตรใครที่ติดตามช่องของผมทั้งสามช่องจะเห็นสูตรนี้ ครับอ่ะหลักหน่วยล่างนะสมาชิกนะหลักหน่วยล่างสามตัวมาหนึ่งตัว อ่ะงวดแรกเลยสองสามสองสามสี่ก็มาที่เลขสอง นะครับ งวดที่สองสูตรได้สองสามสี่อีก นะครับก็มาที่เลขสาม นะครับที่หลักหน่วยล่างนะที่ผมวงกลมแดงๆไว้นี้นะสมาชิกก็คือตัว ตัวที่เดินนะฮะอ่ะมาต่อกันงวดสามสูตรได้หกเจ็ดแปดหกนะครับออกพอออกสามหกหกก็มาที่หลักหน่วยล่าง <coughs> นะครับอ่ะงวดต่อมาสูตรได้หนึ่งสองสามนะครับพอออกเก้าสองเลขสองก็มาที่หลักหน่วยล่าง นะครับตามสูตรนะสมาชิกนะอ่ะงวดต่อมาสูตรได้เก้าศูนย์หนึ่งนะฮะผลออก นะครับสามศูนย์นะศูนย์ก็มาที่หลักหน่วยล่าง สมาชิกนะเอางวดที่ผ่านมาสูตรได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดก็มาที่หลักหน่วยล่างสมาชิกนะ ผมลงใน ช่องนั้นผมคำนวณ บินมันจะยาวกว่านี้อีกอันนี้ผมมาตัดเอานะเพราะว่า เดี๋ยวเปลืองหน้ากระดาษเปล่าๆนะฮะก็ถูกเป็นงวดที่ งวดที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกงวดนะจริงๆแล้วสูตรที่บินเก่าในช่องช่องที่โดนปิดสร้างรายได้จะเป็นผมจะเขียนเป็นสิบกว่างวดนะฮะเพราะบินอันนั้นมันบินเก่านะฮะ นะสมาชิกนะ ก็มาดู นะครับงวดนี้จะได้เลขตัวไหน นะครับอ่ะนี่หลักหน่วยล่างนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นสูตรเก่า นะครับ อ่ะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้งนะครับมาบวกหลักหมื่นนี้สามสี่ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี้หนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนี้สองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองนี่หนึ่งครั้งนะได้เท่าไหร่ไปบวกเลขสามคงที่ สมาชิกอันวันนี้หลักหน่วยล่างสามตัวนะฮะ ก็จะได้ เลขตัวแรกก็จะได้เลขเจ็ดนะฮะเจ็ดบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มได้เลขแปด แปดบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เลขเก้า นะครับอ่ะแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกสำหรับช่องนี้ นะครับแจกสูตรนะครับ สูตรนี้นะมีสมาชิก นะครับขอมาเยอะ แต่เผอิญ สูตรนี้ผมลงไปให้แล้วในที่ ที่หน้าเฟซเท่านั้นนะฮะ แต่สูตรนี้ประจำช่อง อีกช่องหนึ่งนะครับช่องใหญ่ของผมนะฮะที่โดนปิดสร้างรายได้ผมไม่ได้ลงนะครับเพราะมันปิดสร้างรายได้อยู่ผมก็ไม่อยากลง นะครับ ผมก็เลยลงหันมาลงให้ช่องนี้นะฮะ วันนี้ได้เจ็ดแปดเก้าได้เหมือนงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วได้เจ็ดแปดเก้าเหมือนกัน นะครับสมาชิกนะก็ <coughs> อ่ะ ได้เจ็ดแปดเก้าวันนี้ได้เหมือนงวดที่แล้วนะฮะอ่ะก็คอยลุ้นกันนะสมาชิกนะจะมาหรือเปล่า นะครับสำหรับช่องนี้ลงให้เป็นงวดแรกงวดประจำวันที่หนึ่ง ทับสามทับหกห้าแต่เป็นสูตรเก่าของอีกช่องหนึ่งนะครับสมาชิกก็เข้าใจตรงกันตามนี้ นะครับ สมาชิก ลองดูนะ เลขตัวท้ายไม่มาเลย นะครับมันจะมีสามตัว นะครับ สูตรเนี่ยจะมีสามตัวแต่ตัวท้ายเนี่ยมันจะไม่มาใช่ไหมฮะ มันจะมาแค่สองตัวหน้า ฮะงวดนี้สองตัวหน้าคือเลขเจ็ดกับแปดเหมือนงวดที่แล้ว จริงๆผมตัดเลขเจ็ดออกไปเลยนะสมาชิกนะ นะเลขเจ็ดนี่จะเป็นสูตร ติดดับผม ที่ผมทำให้ดูนะฮะ ดับสายแข็งเหมือนกันสามสูตรนะฮะดับเลขเจ็ดไม่มาทุกหลักล่างนะฮะมิฉะนั้นก็เหลือ แปดกับเก้านะฮะสมาชิกนะ นะครับ ก็ไปดูชุดสรุปผมได้นะฮะมีแปดกับเก้านะผมเน้นไปที่แปดกับเก้าแต่เจ็ด ก็ยังมีถึงจะดับแต่ก็ยังมีติดมาผมยังมีติดมาด้วยนะสมาชิกนะก็ ก็ฝากด้วยแต่ผมเน้นไปที่แปดกับเก้าสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับก็อ่ะเย็นนี้มาลุ้นกันเลยนะสมาชิกนะจะมีแปดกับเก้าที่หลักหน่วยล่างหรือเปล่านะครับก็ขอให้สมาชิกโชคดีกับผลที่ผมให้นะครับอันนี้ก็หลักหน่วยบนตัวเดียวจะมาหมายเลขศูนย์ก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะฮะเย็นนี้นะครับ รวยๆเฮงๆปังๆนะครับกับ กับชุดสรุปผมนะผมลงให้แล้วไปย้อนดูได้นะสมาชิกนะคลิปเมื่อวานเมื่อวานก็ลงเมื่อก่อนนี่ก็ลงนะชุดสรุปผม นะฮะอันนี้ฟันธงโค้งสุดท้ายมั่นใจตามนี้นะสมาชิกนะหลักหน่วยล่างมีแน่นอนเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้า นะครับตามสูตร นะครับผมเน้นไปที่แปดกับเก้าหลักหน่วยล่างนะ หลักหน่วยบนนะผมเน้นไปที่เลขศูนย์นะครับ สมาชิกนะก็ตามนี้ ก็ขอให้สมาชิกโชคดีร่ำร่ำรวยรวยกับหวยที่ผมให้นะครับหวังว่ากองเย็นนี้กองสลากจะออกหวยตามที่ผมได้สรุปให้สมาชิกได้รับชมกันเพื่อจะ ได้มีเงินมีทองใช้จ่ายกันนะสมาชิกนะ ผลบุญที่ผมเคยทำมาก็ ช่วยดลบันดาลนะฮะให้กองสลากออกตามที่ที่ผมคำนวณด้วยนะฮะสมาชิกนะ จะได้มีเฮ กันนะสมาชิกนะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆเย็นนี้สี่โมงเย็นรู้เรื่องนะสมาชิกนะ เดี๋ยวหวยออกก็มาเจอกันใหม่นะฮะสมาชิกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ